การตรวจติดตามและการรับรองคุณภาพ ความหมายของการตรวจติดตามคุณภาพ ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ กล่าวว่าเป็นกระบวนการซึ่งเป็นระบบอิสระ และจัดทำเป็นเอกสารเพื่อแสดงให้เห็นว่ากิจกรรมต่าง ๆ ในระบบคุณภาพมีผลลัพธ์สอดคล้องกับแผนหรือเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และถูกนำไปปฏิบัติอย่างมีประสิทธิผล ระบบการตรวจติดตามคุณภาพ โดยทั่วไปจะแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ ๆ หนึ่ง การตรวจติดตามภายใน การตรวจติดตามผู้ตรวจ เป็นบุคลากรขององค์กร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ฝ่ายบริหารทราบกิจกรรมต่าง ๆ ในระบบที่จัดสร้างมาถูกนำมาใช้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง สอง การตรวจติดตามโดยองค์การของลูกค้า ซึ่งการตรวจติดตามลักษณะนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อใช้ในการตัดสินใจซื้อสินค้า หรือบริหาร สาม การตรวจติดตามโดยองค์การผู้ให้การรับรอง เป็นการติดตามโดยองค์กรภายนอก จะมาตรวจระบบคุณภาพขององค์การว่าสอดคล้องตามข้อกำหนด ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งห้า หรือไม่ คุณสมบัติของผู้ตรวจติดตาม หนึ่ง คุณสมบัติทั่วไป สอง คุณสมบัติส่วนบุคคล สาม ต้องมีความรู้ สี่ ต้องมีทักษะการประเมิน ห้า ต้องมีความสามารถในการจัดเตรียมการตรวจติดตาม หก สามารถเป็นผู้นำประชุม เจ็ด สามารถรายงานผลการตรวจติดตามได้อย่างแม่นยำ หัวหน้าคณะผู้ตรวจติดตาม ในระหว่างการตรวจติดตามแต่ละครั้งจะเกิดปัญหาหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันระหว่างผู้ตรวจติดตามและผู้ตรวจติดตามด้วยกัน จึงต้องมีบุคคลหนึ่งคอยจัดการให้ดำเนินต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง เป็นผู้นำและจัดการให้คณะผู้ตรวจตามทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ตัดสินใจและจัดการข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างการตรวจติดตาม สาม ควบคุมเวลาในการตรวจติดตามให้ครบตามแผนที่วางไว้ ขั้นตอนการตรวจติดตาม ขั้นที่หนึ่ง การวางแผนและการตรวจติดตาม ขั้นที่สอง เตรียมการตรวจติดตาม ขั้นที่สาม ดำเนินการตรวจติดตาม ขั้นที่สี่ รายงานผลการตรวจติดตาม ขั้นที่ห้า การปฏิบัติการแก้ไข และการตรวจติดตามซ้ำ ขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อขอรับรองคุณภาพ รับคำขอ ตรวจสอบโรงงานเบื้องต้น ประเมินเอกสาร ตรวจประเมินโรงงาน สรุปรายงาน จัดทำใบรับรอง จัดทำบัญชีรายชื่อ ติดตามผล ตรวจประเมินใหม่ทั้งระบบเมื่อครบสามปี